ฮู้ตั๋วกั๋นก่อเจ้าว่าเฮาเก่งกว่าตี้เฮาคิด ฮู้ตั๋วกั๋นก่อเจ้าว่าเฮาแม่งเจ๋งกว่าตี้เฮาประเมินค่าของตั๋วเอง อีปี้เป๋นคนนึ่งนะ ตี้แต่ก่อนบ่เกยฮู้เลยว่าโหอีปี้มันเก่งขนาดนี้เลยเหรอ มึงจะเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่สร้างยอดขายให้กับบริษัทแชมพูสมุนไพรบ้านๆที่ต้มจากครัวหลังบ้านให้กลายเป็นกลายเป็นแชมพูที่มันมีมาตรฐานสากลผ่าน ฮาลา จี เอ็ม พี ไอ เอส โอ เลยเหรอ มึงจะทำได้เหรอ แต่ก่อนเฮาบ่เกยบ่เกยเชื่อว่าตัวเองเฮาจะทำได้แม่นก่อ แต่เมื่อเฮาฮู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูด เปิ้นบอกว่า อย่าประมาทศักยภาพของตัวเองโดยเด็ดขาด เราเก่งกว่าที่เราคิด เราเจ๋งกว่าที่เราคิด ความเก่งความเจ๋งความแจ๋วของเรามันจะบาดสำแดงฤทธิ์เด็ดขาดถ้าเราไม่กล้าตั้งเป้าหมายใหญ่ เมื่ออีปี้ฮู้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาล อีปี้ต้มแชมพูอ่าหลังบ้านนั่นก่อนอีปี้บอกตัวเองว่า ผู้หญิงคนนี้จะพาสมุนไพรไทยไปไกลระดับโลก ฉันจะพาแชมพูสมุนไพรไทยไปแก้ปัญหาให้คนที่มีปัญหาผม ทั่วโลก ฉันคิดว่าฉันทำได้ ฉันมั่นใจว่าฉันทำได้ ฉันจะสร้างโรงงานที่ผ่านมาตรฐานสากลเห็นไหม เมื่อเรากล้าสั่งอ่ะ แล้วเราเชื่อมั่นเชื่อมือเชื่อถือเชื่อใจในตัวเองในจักรวาลภายในและจักรวาลภายนอก จักรวาลเปิ้นจะรวมตัวกันช่วยเหลือเรา จะรวมหัวกันช่วยเราเราจะรู้เลยว่า เฮ้ยบอกว่าเราจะตั้งเป้าหมายใหญ่ขนาดไหนทำไมกูแม่งเจ๋งขนาดนี้วะทำไมกูทำได้วะ ยอดขายเหรอร้อยล้านสองร้อยล้านสามร้อยล้านสี่ร้อยล้านกูยังทำได้ทำไมพันล้านกูจะทำไม่ได้เห็นไหมคะเขาจะเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยตัวเราเก่งขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นบอกคำนี้ค่ะตอกย้ำกับตัวเองบ่อยๆ ฉันเก่งกว่าที่ฉันคิด ฉันเกิดมาเพื่อสำเร็จ ถ้อยคำอะไรอย่างที่เป็นถ้อยคำประมาณเนี้ยตอกย้ำให้เรารู้ว่าเรามันเจ๋ง เรามันเก่ง เรามันแจ๋วมาตั้งแต่เกิด เราคือผู้ชนะมาตั้งแต่เกิด